ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ เอ่อ ประโยชน์นะคะที่เราจะได้รับจากการถนอมอาหารนะคะ ก็คือช่วยยืดอายุแน่ๆเลยนะคะ แล้วก็ช่วยชะลอการเน่าเสียนะคะของอาหารจากจุลินทรีย์นะคะ แล้วก็จากเอนไซม์ต่างๆนะคะที่ เอ่อ เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็จะทำให้อาหารของเราเนี่ยเกิดการเสื่อมเสีย และก็ยังช่วยลดอัตราเสี่ยงนะคะต่อการเกิดอันตรายต่อ ต่อจุลินทรีย์นะคะที่จะมีผล กับผู้บริโภคนะคะไม่ว่าจะก่อให้เกิดโรคนะคะหรือที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพใดๆก็ตามนะคะก็จะช่วยลดอัตราการเสี่ยงอันนี้ได้ และอีกที่สำคัญนะคะอีกข้อหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของ เอ่อ การที่เราใช้กระบวนการต่างๆนะคะมาถนอมอาหารเนี่ยก็จะช่วยยับยั้งนะคะสารที่เป็นสารต้านโภชนาการ สารต้านโภชนาการก็คือในกลุ่มของ เอ่อ anti nutritional นะคะตัวพวกนี้เนี่ยจะมีตามธรรมชาติอยู่แล้วนะคะติดมากับวัตถุดิบนะคะของเราไม่ว่าจะเป็นผักนะคะแล้วก็พวกพืชต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกออกซาเลตนะคะหรือว่าจะเป็นไฟเตตนะคะแล้วก็เป็นพวกกอยโตเจนพวกนี้เนี่ยก็มีผลนะคะถ้าเราทานในปริมาณที่มากเนี่ยก็อาจจะส่งผลให้ร่างกายเราเนี่ยเกิดอาการผิดปกตินะคะอย่างกอยโตเจนเนี่ยก็จะมีผลต่อในส่วนที่เอ่อเหมือนเป็นเอ่อลักษณะคอพอกเงี้ยนะคะขึ้นมา ก็ วิธีการต่างๆนะคะที่นำมาเกี่ยวข้องเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็ใช้ในการถนอมอาหาร เพื่อให้อาหารของเราเนี่ยสามารถ มีระยะเวลาในการทาน ที่ยังคงคุณภาพนะคะแล้วก็มีความเหมาะสมต่อการบริโภคเนี่ยได้นานขึ้นหลักๆเลยเนี่ยก็คือเรื่องของจุลินทรีย์เพราะว่าเราคงสังเกตเห็นนะคะว่าถ้าเรามีวัตถุดิบมาหนึ่งชนิดนะคะ แล้วเราก็สมมุติมีแอปเปิลนะคะหนึ่งลูกแล้วเราก็นำมาวางไว้นะคะระยะเวลาผ่านไปนะคะก็เราก็เก็บรักษานะคะอาจจะเก็บรักษาไว้ในตู้เย็นนะคะไม่ได้มีความร้อนนะคะ บรรจุในถุงนะคะที่สะอาดนะคะก็ไม่ได้มีการปนเปื้อนจุลินทรีย์เพิ่มเติมนะคะหรือว่าไม่ได้มีการบุบหล่นช้ำแตกหักแต่อย่างใดแต่แอปเปิลลูกนั้นเนี่ยก็ยังเกิดการเน่าเสียอยู่ดี อันนี้เนี่ยหลักๆเลยก็มาจากในส่วนของจุลินทรีย์นะคะที่มีผลทำให้แอปเปิลลูกนั้นเนี่ยเกิดการเสื่อมเสีย การเสื่อมเสียของอาหารนะคะ เขาก็จะแบ่งนะคะออกเป็นใน สาม กลุ่ม กลุ่มที่จัดว่าเป็นอาหารนะคะที่เกิดการเน่าเสียง่าย ก็จะเป็นในส่วนของอาหารที่เป็นอาหารสดนะคะ พวก fresh food เนี่ยนะคะที่เราซื้อตามตลาดนะคะหรือตาม ซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนะคะที่เราซื้ออาหารสดเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นพืชผักนะคะหรือว่าเป็นเนื้อสัตว์นะคะก็ทุกชนิดนะคะถ้ายังไม่ได้ผ่านกระบวนการแปรรูปต่างๆนะคะก็จะถือว่าเป็นอาหารที่เป็นอาหารสด โอกาสในการเกิดการเน่าเสียนะคะก็จะมีสูงนะคะ แล้วก็ในกลุ่มถัดมานะคะก็จะเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่าเป็นอาหารแห้งอา อาหารแห้งก็ตามชื่อเลยนะคะแสดงว่าอาหารนั้นเนี่ย ลักษณะเนี่ยจะมีลักษณะที่แห้ง แห้งเป็นเพราะอะไรแห้งเป็นเพราะว่าปริมาณน้ำในอาหารนะคะ ลดลดปริมาณลง ลดปริมาณลงอยู่ในระดับที่ทำให้เราสามารถสังเกตเห็นวัตถุดิบหรืออาหารนั้นเนี่ยแห้งนะคะแล้วก็ทำให้อาหารนั้นเนี่ยมีปริมาณของน้ำนะคะที่ มีไม่เพียงพอนะคะต่อจุลินทรีย์เนี่ยจะนำไปใช้ในการเจริญเติบโต อาหารแห้งนะคะก็เลยสามารถที่จะเก็บรักษาไว้ได้นานกว่าอาหารสดนั่นเอง ในอีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็จะเป็นกลุ่มนะคะที่เราเรียกว่าเป็นลักษณะเหมือน intermediate นะคะก็จะเป็นกึ่งแห้งนะคะแล้วก็ ไม่ไม่ไม่เชิงที่จะเป็นอาหารแห้งแล้วก็ไม่ใช่อาหารสดนะคะเป็นอาหารเนี่ยที่ สามารถที่จะเก็บไว้ได้นานโดยที่ลักษณะนะคะ texture หรือเนื้อสัมผัสต่างๆเนี่ย สามารถที่จะทานไปแล้วเนี่ยผู้บริโภครู้สึกอร่อยนะคะเราลองสังเกตตัวเราเองก็ได้นะคะเวลาเราทานอาหารที่แห้งจนเกินไปเราจะรู้สึกว่าเราไม่ค่อยเอ่ออร่อยนะคะกับการทานอาหารแห้งๆเหล่านั้นเนี่ยเป็น ระยะเวลาหลายๆคำอ่าเราอาจจะทานอาหารแห้งไปได้ ช่วงหนึ่งนะคะอาจจะได้ไม่กี่คำเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะ ทานอะไรที่มีความจุยซี่หรือความชุ่มฉ่ำชุ่มน้ำเนี่ยมากขึ้นเราก็อาจจะแก้ไขโดยการทานน้ำเปล่านะคะถ้าเราทานข้าวหรือเราอาจจะทานอาหารอย่างอื่นที่มีน้ำเข้ามา นั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะคะว่าทำไมอาหารแห้งเนี่ยถึง เอ่อไม่ได้เป็นที่ยอมรับนะคะมากนัก เขาก็เลยมีการนะคะที่จัดอยู่ใน อาหารต่างๆเนี่ยให้มีระดับนะคะของปริมาณน้ำเนี่ยเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะคะก็จะอยู่ในกลุ่มของ intermediate intermediate moisture food นั่นเอง ในกลุ่มนี้นะคะก็จะเป็นกลุ่มของอาหารที่ มีลักษณะอย่างที่บอกนะคะเป็นที่น่าพึงพอใจของผู้บริโภค แต่ก็มีข้อจำกัด ก็คืออาหารกลุ่มนี้เนี่ยยังคงมีปริมาณน้ำอิสระในอาหารที่จุลินทรีย์สามารถเอาไปใช้ในการเจริญเติบโตได้ นะคะซึ่งจุลินทรีย์เนี่ยก็มีส่วนสำคัญใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าจุลินทรีย์เขาเนี่ยมีปริมาณที่มากนะคะจนถึงระดับทำให้อาหารของเราเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็ทำให้อาหารเกิดการเสื่อมเสียอาหารนั้นเนี่ยก็จะไม่ไม่เหมาะต่อการนำมาบริโภค ดังนั้นนะคะในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีการ นำมาใช้ประโยชน์นะคะในการถนอมอาหารเนี่ยเป็นส่วนใหญ่นั่นก็คือกลุ่มของอาหารนะคะที่มีความลักษณะเป็นกึ่งแห้งนะคะ ดังนั้นค่ะอาหารทั้งสามกลุ่มนี้เขาก็แบ่งกันที่ ปริมาณของ เอ ดับเบิลยู ถ้าเป็นอาหารสดนะคะก็จะมี เอ ดับเบิลยู มากกว่า ศูนย์จุดแปดห้า ถ้าเป็นอาหารแห้ง เอ ดับเบิลยู ก็น้อยกว่า ศูนย์จุดหก แล้วก็ถ้าเป็นอาหารกึ่งแห้งนะคะหรือ Intermediate Moisture Food เนี่ย เอ ดับเบิลยู เขาก็จะอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดแปดห้า ตรงส่วนนี้นะคะถ้า เอ ดับเบิลยู น้อยกว่า ศูนย์จุดหก เรารู้ไว้เลยว่าอาหารเราเนี่ย จะเก็บไว้ได้นานเพราะว่าปริมาณน้ำที่น้ำอิสระนะคะที่ เอ ดับเบิลยู เนี่ยน้อยกว่า ศูนย์จุดหก นี้เนี่ยจุลินทรีย์เนี่ยไม่สามารถดึงนะคะหรือว่านำน้ำส่วนนั้นเนี่ยไปใช้ประโยชน์นะคะในการเจริญเติบโตและเพิ่มจำนวนของจุลินทรีย์เหล่านั้นได้ แต่ถ้าปริมาณ เอ ดับเบิลยู แค่นั้นนะคะอาหารอาจจะไม่ มีเนื้อสัมผัสนะคะที่ไม่ถูกใจผู้บริโภคมากนักนะคะหรือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ไม่ชอบเนื้อสัมผัสลักษณะแบบนี้เราก็อาจจะมีการทำให้ค่า เอ ดับเบิลยู นะคะเอ่อมากกว่า ศูนย์จุดหก แต่ก็ไม่ควรที่จะเกิน ศูนย์จุดแปดห้า แล้วก็ใช้วิธีการนะคะถนอมอาหารอย่างอื่นร่วมด้วยในเรื่องของการช่วยควบคุมไม่ให้ปริมาณจุลินทรีย์เนี่ยเพิ่มมากจนเกินไปนะคะเพราะว่าถ้าเพิ่มมากจนเกินไปอายุการเก็บเนี่ยก็จะ น้อยลงมา ดังนั้นนะคะในเรื่องของกฎหมายนะคะเขาก็ได้ ระบุเอาไว้นะคะโดยเขามีการใช้ค่านะคะก็คือค่า เอ ดับเบิลยู หรือ Water Activity เนี่ยนะคะแล้วก็ค่า พี เอช นะคะในการที่จะบ่งบอกนะคะถึงอาหารว่าอาหารนั้นเนี่ยเกิดการเน่าเสียได้ง่ายนะคะหรือว่าได้ยาก ถ้าอาหารที่เกิดการเน่าเสียได้ง่ายนะคะ เอ ดับเบิลยู ก็ต้องสูงอยู่แล้วนะคะมากกว่า ศูนย์จุดแปดห้า นะคะถ้าถึง ศูนย์จุดเก้า เนี่ยก็คืออาหารนี้เนี่ยเกิดการเน่าเสียได้ง่ายมากนะคะอย่างเช่นเป็นปลาสดนะคะหรือเนื้อสัตว์สดนะคะอย่างนี้เนี่ยก็จะเกิดลักษณะของการเน่าเสียหรือการเสื่อมเสียได้ง่ายมาก ในส่วนของ การที่เราจะ ถนอมอาหารนะคะ จริงๆแล้วการถนอมอาหารกับการแปรรูปอาหารก็มีความใกล้เคียงกันนะคะ โดยที่ทั้งสอง ทั้งสองคำนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวนะคะที่เกี่ยวข้องกับการใช้กระบวนการเพื่อช่วยยืดอายุการเก็บของอาหารให้นานขึ้น โดยที่ยังคงมีคุณภาพนะคะเหมาะต่อการมาบริโภค เราก็จะเห็นนะคะถ้าเรายกตัวอย่างอาหารนะคะขึ้นมาสักหนึ่งชนิดนะคะสมมุติเป็นอาหารเป็นผลไม้นะคะตอนอยู่ที่ต้นนะคะเราก็จะเห็นว่า เขาสามารถที่จะมีระยะนะคะในการที่จะเป็นระยะดิบนะคะแล้วก็สุกนะคะจนถึงช่วงหนึ่งเนี่ยเขาก็จะ ร่วงหล่นนะคะแล้วก็เกิดการเน่าเสียไปเองอันนี้ก็คือเป็นกระบวนการตามธรรมชาติอยู่แล้วซึ่งมีจุลินทรีย์เกี่ยวข้อง ดังนั้นถ้าเรานะคะจะนำผลไม้มาบริโภคเราก็ต้องนำมานะคะในช่วงที่ ยังสามารถบริโภคได้ยังแปรรูปได้นะคะเราก็จะทำการเก็บเกี่ยวมานะคะระหว่างทางเก็บเกี่ยวระหว่างการขนส่งนะคะเราก็จะเห็นว่าถ้ามีกระบวนการที่ดีนำวัตถุดิบที่ดีมาใช้นะคะผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็มีความน่าสนใจแล้วก็มีคุณภาพมาตรฐานนะคะ เหมาะต่อการนำมาบริโภค วิธีการง่ายๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมหรือบ้านเราก็คือการล้างทำความสะอาดนะคะเพื่อลดปริมาณจุลินทรีย์เริ่มต้นที่บอกไว้ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการใช้ความเย็น นะคะในการ ช่วยเก็บรักษาช่วงหนึ่งแต่จะไม่ใช้ความเย็นในการเก็บรักษาเป็นระยะเวลานานๆนะคะ เพราะว่าจะมีผลทำให้ปริมาณน้ำที่เราล้างนะคะผลไม้ของเราเนี่ยปริมาณน้ำเขาเพิ่มขึ้นโดยใช่เหตุแล้วก็จุลินทรีย์ที่ยังหลงเหลืออยู่เนี่ยก็จะนำน้ำเหล่านั้นเนี่ยไปใช้นะคะเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทำให้อาหารของเราเนี่ยเน่าเสียได้เร็วนะคะ อ่ะ จากนั้นนะคะเมื่อเราผ่านกระบวนการต่างๆเราก็จะเห็นว่าถ้าเป็นจากภาพนะคะจะเป็นขั้นตอนของการทำอาหารกระป๋อง ก็ใช้เรื่องของการให้ความร้อนนะคะ thermal processing ในการถนอมอาหาร แล้วก็แปรรูปอาหารออกมานะคะจากเป็น ลูกแพรนะคะสดนะคะเราก็สามารถที่จะทำเป็นลูกแพรบรรจุกระป๋องนะคะแล้วก็ผ่านกระบวนการให้ความร้อนนะคะให้ความเย็นนะคะแล้วก็การฆ่าเชื้อต่างๆเนี่ยรวมถึงการบรรจุในบรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสมที่จะช่วยรักษานะคะ ผลิตภัณฑ์อาหารของเราเนี่ยให้เก็บไว้ได้นานเนี่ยได้แล้วก็สามารถที่จะช่วยยืด ระยะเวลานะคะในการเก็บรักษานะคะไว้ได้นานเราก็จะเห็นถ้าเป็นลูกแพรสดอาจจะเก็บไว้ได้ ไม่กี่วันนะคะะให้เต็มที่ก็น่าจะประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะคะถ้าเก็บภายในอุณหภูมิต่ำเข้าช่วยแต่ถ้าเรานะคะนำมาแปรรูปแล้วก็บรรจุกระป๋องอาหารกระป๋องลูกแพรกระป๋องตัวนี้เนี่ยก็จะมีอายุการเก็บนะคะรักษาเนี่ยมีระยะเวลาหลายเดือนนะคะหรือก็เป็นเป็นปีได้เลยนี่ก็เป็นวิธีการนะคะที่ เอ่อเราใช้นะคะเพื่อที่จะถนอมอาหาร แล้วก็ วิธีการอาจจะเหมือนกระบวนการแปรรูปแต่จริงๆแล้วเนี่ยการแปรรูปก็คือวิธีการหนึ่งนะคะที่ช่วยลดปริมาณจุลินทรีย์ที่จะทำให้อาหารเน่าเสียนั้นได้แล้วก็เมื่อลดปริมาณจุลินทรีย์ได้อาหารของเราก็จะเก็บรักษาเอาไว้ได้นานแล้วก็มีคุณภาพนะคะความสะอาดแล้วก็มาตรฐานเหมาะต่อการนำมาบริโภคค่ะ